สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะก็มาพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาไทยชั้นป สอง นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนให้พร้อมนะคะ เพื่อที่จะฝึกเขียนไปพร้อมกับครูนะคะ จากบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนเรียนมาตราตัวสะกดแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกยไปแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะเรียนมาตราตัวใดนั้น เราจะได้เรียนในบทเรียนนี้เลยค่ะ จากภาพนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า เป็นภาพอะไร และมันเหมือนภาพที่เรายังระบายสีไม่เสร็จใช่ไหมคะ นักเรียนมาช่วยครูหากันดีกว่าค่ะ แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่า จากมาตราที่นักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ย มีแม่อะไรบ้าง ครูจะทบทวนให้นะคะ อันแรกคือมาตราตัวสะกดแม่กง โดยมีงองูเป็นตัวสะกด มาตราตัวสะกดแม่กลม โดยมีมอม้าเป็นตัวสะกด อีกอันนึงค่ะคือมาตราตัวสะกดแม่เกย คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเอง เรามาดูกันเลยนะคะว่า ในนี้มีที่เราเรียนไปแล้วหรือเปล่า เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ พื้นที่ที่เราใช้ปลูกข้าว เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่า นา นักเรียนสะกดคำว่านาสิคะ นอ อา นา คำว่านามีตัวสะกดไหมคะ ไม่มี แสดงว่าคำนี้อยู่ในแม่กอกานั่นเองค่ะ ต่อไป เห็นเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ นักเรียนไปดูที่ผมของเด็กคนนี้กันดีกว่า นักเรียนสะกดคำนี้พร้อมกันสิคะ พอ โอ มอ ผม ซึ่งคำนี้อยู่ในแม่กลม เพราะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเอง คำต่อไปเลยนะคะ นักเรียนเห็นที่บินอยู่บนดอกทานตะวันหรือเปล่า นั่นก็คือ ผึ้งนั่นเอง ไหนลองสะกดคำนี้สิคะ พอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง คำนี้สะกดด้วยตัวงองู ดังนั้นคำว่าผึ้งอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรยืนอยู่บนข้างกองฟาง นั่นก็คือ ควายนั่นเอง ไหนลองสะกดคำนี้สิคะ คอวออายอ ควาย คำว่าควายมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่เกย ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยที่วางอยู่บนม้านั่ง เราไว้ใช้เกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เป็นคำว่า เคียว แล้วคำว่าเคียว มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ วอแหวนนั่นเอง แต่ว่าวอแหวนอยู่ในแม่อะไรเอ่ย เรายังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ เราไปดูคำต่อไปก่อนเลยนะ นักเรียนมาดูที่ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันที่เป็นสีเทาๆเนี่ยไม่มีสีเลย นักเรียนคิดว่ามันเป็นอะไรคะ เป็นภาพทานตะวันเหี่ยว นั่นก็คือคำว่าเหี่ยวนั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปในนา ในนาของเรามีอะไรเอ่ย ในนาของเรามีข้าว ไม่ใช่ข้าวธรรมดา คือข้าวอะไรคะ ข้าวเหนียวนั่นเอง ต่อไปสุดท้ายมาดูซิอะไรลอยอยู่บนฟ้า เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเล่นอะไรอยู่คะ กำลังเล่นว่าวนั่นเอง อ่ะ แล้วคำเหล่านี้มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ตัววอแหวนจะอยู่ในมาตราแม่ใด ไปดูกันเลยนะคะ จากบทเรียนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็ผ่านด่านมาแล้ว สามด่านก็คือ แม่โกง แม่กลม แม่เกย ต่อไปนักเรียนไปช่วยเด็กสองคนนี้ผ่านด่านแม่เกอกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ แม่เกอนะคะ นักเรียนคิดว่าพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดเอ่ย รูปนี้เป็นรูปแหวนใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คือ ตัววอแหวนนั่นเอง ดังนั้นนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกอมีวอแหวนเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ นักเรียนมาลองแยกองค์ประกอบของคำกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะที่เราไว้ใช้เกี่ยวข้าว นั่นก็คือภาพเคียว ภาพเคียวมีพยัญชนะต้นคือ คอควาย มีตัวสะกดก็คือตัววอแหวนนั่นเอง แล้วสระที่ใช้ล่ะคะก็คือสระเอีย แล้วคำนี้มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีนะคะ ไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ โอ้โห เป็นภาพอะไรคะเนี่ย เป็นภาพว่าวใช่ไหมคะ คำว่าว่าวเขียนอย่างไรเอ่ย คำว่าว่าวนะคะ มีพยัญชนะต้นก็คือ วอแหวน ตัวสะกดก็คือ วอแหวนเหมือนกันเลย มีสระชัดเจนมากเลยนั่นก็คือสระอา และมีวรรณยุกต์คือไม้เอกนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพดอกไม้เหี่ยวใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่า เหี่ยว คำว่าเหี่ยวพยัญชนะต้นคือ หอหีบ มีตัวสะกดก็คือ วอแหวนนั่นเองค่ะ ต่อไป ใช้สระเอีย มีวรรณยุกต์ไหมคะคำนี้ นั่นก็คือไม้เอกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยอยู่ในกระติบด้วย นั่นก็คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ข้าวเหนียวมีสองพยางค์เหมือนกันใช่ไหมคะสองพยางค์โดยครูแบ่งเป็นคำว่าข้าวและคำว่าเหนียว เรามาดูที่คำแรกก่อนนะคะคำว่าข้าว พยัญชนะต้นคือ ขอไข่ มีตัวสะกดนั่นก็คือวอแหวน มีสระไหมคะคำนี้ นั่นก็คือสระอานั่นเอง แล้วคำว่าข้าวมีวรรณยุกต์ไหมคะ มีวรรณยุกต์นั่นก็คือ ไม้โทนั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าเหนียว คำว่าเหนียว พยัญชนะต้นคือ หอนอ มีตัวสะกดไหมคะคำนี้นั่นก็คือ วอแหวนนั่นเองค่ะ และคำว่าเหนียว ใช้สระเอีย คำนี้มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีนะคะจากเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะที่นักเรียนได้เรียนคำที่มีที่ลงท้ายด้วยวอแหวนไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนมาอ่านคำที่มีแม่เกอเป็นตัวสะกดกันค่ะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรเอ่ยที่มีสายตาที่แหลมคมมากนั่นก็คือภาพเหยี่ยวนั่นเอง แล้วเหยี่ยวสะกดอย่างไรคะ ไปดูกันเลยนะ หอ ยอ เอีย วอ เหยี่ยว ไม้เอก เหยี่ยว พร้อมกันอีกครั้งนะคะ หอ ยอ เอีย วอ เหยี่ยว ไม้เอก เหยี่ยว ต่อไปค่ะ เป็นภาพมือ เป็นภาพมือชูสองนิ้วใช่ไหมคะ ชูนิ้วขึ้นมาแสดงว่าคำนี้ต้องเป็นคำว่านิ้ว แล้วคำว่านิ้วเราสะกดได้อย่างไรคะ ไปดูกันเลยนะ นอ อี วอ นิว ไม้โท นิ้ว อีกรอบนะคะ นอ อี วอ นิว ไม้โท นิ้ว ต่อไปค่ะเป็นภาพเด็กชายคนหนึ่ง เขากำลังคิดถึงอาหารแสดงว่าเด็กชายคนนี้เขาเป็นยังไงคะเขาหิวข้าวนั่นเองใช่ไหมคะคำว่าหิวข้าวนักเรียนสะกดได้ไหมคะว่าสะกดได้อย่างไร ไปดูกันเลยนะคะ หออีวอหิวขออาวอขาวไม้โทข้าวอ่านว่าหิวข้าว ต่อไปค่ะ คำนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพแมวใช่ไหมคะถ้าเราจะพูดให้น่ารักหน่อยก็ต้องพูดว่า แมวเหมียวนั่นเองแล้วคำว่าแมวเหมียวสะกดอย่างไรคะไปดูกันเลย มอแอวอแมว หอมอเอียวอเหมียวอ่านว่า แมวเหมียว หลังจากที่เราอ่านสะกดคำไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนมาเขียนคำที่มีแม่เกอวเป็นตัวสะกดกันนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยนะคะภาพแรกเป็นภาพอะไรคะที่ใช้ใส่น้ำ เรียกว่า แก้วน้ำนักเรียนเขียนถูกไหมคะคำนี้ไปดูกันนะคะ แก้วน้ำออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะแก้วน้ำ ต่อไปค่ะ เป็นภาพผลไม้นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ ใช่มะม่วงหรือเปล่า ไม่น่าใช่ใช่ไหมคะดังนั้นภาพนี้เป็น มะพร้าวออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ มะพร้าว ต่อไปค่ะเป็นภาพไฟ แต่นักเรียนเห็นสีส้มๆใช่ไหมคะเขาเรียกอะไรคะเรียกว่าเปลวไฟแล้วเปลวไฟเขียนอย่างไรไปดูกันค่ะ เปลวไฟ ออกเสียงพร้อมกันนะคะเปลวไฟ ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นภาพไข่นักเรียนคงจะเคยกินใช่ไหมคะเป็นภาพไข่ดาวแล้วไข่ดาวเขียนอย่างไรไปดูกันค่ะ ไข่ดาวออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะไข่ดาว เรามาเขียนคำต่อไปกันเลยนะคะเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่เกอวเหมือนกันค่ะโดยครูจะไม่มีภาพให้แล้วนะคะแต่ว่านักเรียนจะต้องหาคำมาเติมให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กันนะคะมาดูที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ แก้วกินไข่จุดๆไข่อะไรเอ่ยไข่ต้มใช่ไหมคะ ถ้าไข่ต้มไปมีตัวอะไรคะมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดไม่ได้อยู่ในแม่เกอวใช่ไหมคะดังนั้นคำที่หายไปคือ คำว่าเจียวนั่นเองเราอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ แก้วกินไข่เจียว มาดูที่ประโยคถัดไปกันเลยค่ะ เด็กๆยืนเข้า เข้าอะไรเอ่ย เวลานักเรียน ซื้อกับข้าวนักเรียนต้องทำอะไรคะ ต้องเข้าแถวใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นเด็กๆยืนเข้า แถว อ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆยืนเข้าแถว เรามาดูประโยคต่อไปกันเลยนะคะ ไพลินทาจุดๆที่กระดาษ อะไรเอ่ยที่เราไว้ใช้ทากระดาษแปะเพื่อให้มันติดกันนั่นก็คือ กาวนั่นเอง นักเรียนอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ ไพลินทากาวที่กระดาษ ต่อไปค่ะ มะจุดๆมีรสจุดๆเว้นไว้สองคำเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ยากค่ะ คำนี้ ต้องมีวอแหวนเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องเป็นมะนาว แล้วมะนาวมีรสอย่างไรคะ มีรส เปรี้ยวนั่นเอง นักเรียนอ่านประโยคนี้พร้อมกันนะคะ มะนาวมีรสเปรี้ยว หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำต่างๆในแม่เกอวไปแล้วนะคะ ครูจะพานักเรียนมาทบทวนความรู้โดยอ่านเรื่องขนมไทยแสนอร่อย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ ยายสายถือพายเพื่อจะกวนขนม ยายสายตวงส่วนผสมแล้วเทลงในกระทะทองเหลือง ค่อยๆกวนส่วนผสมจนข้นและเหนียว จากนั้นรอเดี๋ยวเดียวให้ส่วนผสมเย็นลงก่อน ยายสายชวนน้องออมหลานสาวปั้นขนมเป็นรูปผลไม้ต่างๆ แล้วนำขนมไปขายที่ริมตลิ่งข้างตลาด จากเรื่องยายสายและน้องออมทำขนมอะไรคะ ภาพแรก เป็นภาพผลไม้ต่างๆเลย นั่นก็คือขนม ลูกชุบนั่นเอง ภาพที่สองเป็นภาพ ขนมทองหยิบใช่ไหมคะ และภาพสุดท้ายเป็นภาพขนมถ้วย แล้วจากเรื่องนี้ยายสายและน้องออมทำขนมอะไรคะ ทำขนมลูกชุบก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เขียนชื่อขนมไทยจากรูปภาพต่อไปนี้ โดยภาพแรกเป็นขนมลูกชุบใช่ไหมคะ นักเรียนลองเขียนลงในสมุดตัวเองด้วยนะคะว่าจะเขียนคำนี้ถูกหรือเปล่า ไปดูกันเลยนะคะ คำแรกคือขนมลูกชุบ คำที่สองนะคะ ขนม ทองหยิบ ต่อไปค่ะ ขนม ถ้วย ตรวจสอบคำตอบของตัวเองด้วยนะคะว่าเขียนคำถูกต้องไหม นักเรียนได้อ่านเรื่องขนมไทยแสนอร่อยไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนมาช่วยครูหาคำที่อยู่ในแม่เกอวกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ยายสายถือพายเพื่อจะกวนขนม ยายสายตวงส่วนผสม แล้วเทลงในกระทะทองเหลือง ค่อยๆกวนส่วนผสมจนข้นและเหนียว จากนั้นรอเดี๋ยวเดียวให้ส่วนผสมเย็นลงก่อน ยายสายชวนน้องออม หลานสาว ปั้นขนมเป็นรูปผลไม้ต่างๆ แล้วนำขนมไปขายที่ริมตลิ่งข้างตลาด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำที่มีสีชมพูนั่นก็คือคำที่อยู่ในแม่เกอวนั่นเองค่ะ และแม่เกอวก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านด่านแม่เกอวแล้ว เราเริ่มเรียนตั้งแต่แม่กง แม่กลม แม่เกอและแม่เกอใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นแม่กก เราจะได้เรียนในบทเรียนถัดไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใด โดยภาพแรกนักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนนี้ ภาพที่สองนักเรียนยังมีข้อสงสัยอยู่บ้างเล็กน้อย หรือภาพที่สามนักเรียนยังไม่เข้าใจในบทเรียนนี้เลย หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่เกอวไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกอ่านเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education